มีปัญหาภายหลังมัน แมงมันแหม
โอ้
ได้หลายหลายแหม
ครับ ครับ สวัสดีครับแอดยิ้มกับสวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับมื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 23 นะครับ มีนาคม
มีนาคมค่ะยิ้ม
ครับแต่ว่า <laughs> หน้าสิบ่มีอย่างน้อยนี่ครับเดือนมีนาอย่างน้อยหน้าสิบ่มี
อืม
นะครับเนาะ มื้อนี้แอดยิ้มก็ได้ออกมาวัดปูเททองหรือว่าวัดป่าบันเมิดครับมาเล่นน้ำสร้างเสยนะครับก็ลูกน้องเพิ่นก็ล่าลูกพี่เพิ่นไปเอาบุญนะครับ
ค่ะ เป็นตัวแทนให้แม่ครูเนาะ
แม่นมื้อนี้ก็ <laughs> มาพอดีตามที่กิ่งสร้างเสยเพิ่นหยุดไปเฮ็ดห้วยพ่อเฒ่าเพิ่น2มื้อแล้วเด้ ให้พ่อทำเพราะว่าพ่อทำเพิ่นก็อยากได้หัวหลังบ้านเนาะก็ได้มีหัวครับมื้อนี้แอดยิมก็เดาสูงมาหาสร้างเสยแบบบ่ได้โทรกัน <laughs> ครับว่าติดตามความฝันพอดีก็สร้างเสยก็นำกลมา
ค่ะ
ถามไอ้แม่ออกเพิ่นอยู่นี่แม่ออกคำวัดอยู่นี่เพิ่นว่าอันสร้างเพิ่นบ่ได้มา2มื้อแล้วว่าซั่นว่า
ค่ะ
เพิ่นไปธุระ ครับบัดนี้เบิ่งได้ยิ้มมาจอดรถ <laughs> ที่แรกยิ้มก็ว่าสิถ่ายนี่ให้เพิ่นเบิ่งสร้างเสยขี่รถตามคนมาพอดี <laughs>
ค่ะ
บ่แน่เนาะครับปู่อาจจะให้ตัวเลขนำความฝันสร้างเสยก็ได้งวดนี้
ค่ะ เพราะว่าแม่ครูเราติดงานดู๋ค่ะ
ครับ ครับแม่ครู่ติดงานครับหมอลำเนาะครับเนาะครับผมไปติดตามฟัง สร้างเสยเนาะครับแต่งมือผมไปครับสวัสดีครับสร้างเสยสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับโอ้พ่อหนาโดนเป็นไงงวดเบิ่งเรื่องกันมานบ่
ครับ พลาดแต้มหนึ่งว่ะเลขสามตัว
พลาดแต้มหนึง ไอ้เป็นไงคือว่าพลาดแต้มหนึงแบบใดครับ
ซื้อ 553ไหม
ซื้อ553โอ้บัดนี้เลขมันออกตัวใด
พลาดแต้มหนึ่ง 65 563
563โอ้
กับ53
ครับ เกือบมันเข้า3ตัวอีก
อืม
อันนี้ก็ซื้อน้ำความฝันเจ้าของคือเก่า
รถ โอ้กันออกลอตเตอรี่เนี่ยได้คักเลยบางหันผิดแต้มเดียว
ครับ ครับผม ได้ยินข่าวว่า ฝันต้องงวดที่สร้างเสย
ครับฝันล่ะครับฝันตั้งแต่ผมวันที่17พู้นล่ะ
ฝันแต่วันที่ 17ครับฝันว่าจังไดครับ
แม่น ฝันว่า แมงมันมันออกไหมมันออกคือหลายโพดไปไสก็เหลียวเห็นแต่แมงมันไปเก็บเอาโอ้ได้หลาย
โอ
ไป้โพ้นใดก็เห็น
ฝันว่าเจ้าของอยู่ไสครับนี่
ก็
ว่าเห็นแมงมัน
แมงมันจะเห็นอยู่บ้านมั้ง
โอ้อยู่บ้าน
แม่น
อยู่บ้านเจ้าของบ้านของเสยนะ
แม่นมันเป็นโพนเป็นหยังเราไปเก็บเอาโพนใดก็ได้หลายแหม
ครับ พ่นใดก็ได้หลาย
ได้เก็บเอาเก็บเอาเลยล่ะ
ครับผม แล้วสร้างเสยว่าฝันว่าแบบนี้มันสิมีโชคบ่ครับ
ทุกเที่ยก็ว่ามันได้อยู่
ทุกเที่ยว่ามันได้อยู่
แม่นได้อยู่
คันฝันว่า
คันเห็นแมงนี่
คันฝันได้ว่าเห็นกับเห็นเกี่ยวกับแมง
ได้ เออได้หยังนี่ได้อยู่
ได้ บัดนี้สร้างเสยมีตัวมักไว้บัดนี้
ไปมัก 511
511
แม่นกับ53
กับ53
แม่น
โอ้มัก53กับ511 11นี่ล่ะยิ้มคันได้ใช้หนี้กันอายุงวดนี่ครับเพราะว่างวดเมื่อกี้นี่เรียนเป่าหลายบ่แน่แล้วเพราะไอ้ช่างเสยมามักมันอาจสิเข้าตามตูดก็ได้เนาะ
511 11 11 แม่น
ครับผม ไอ้บัดนี้งานเฮาอยู่นี่เหลือมีเหลืออิหยังแหน่ช่างเสยครับที่ช่างเสยเก็บ
เหลือแต่ ทาสี
ทาสี
กับไล่ตุ่มลงมาแล้วก็ไล่อันนี้แล้วแล้วก็ไล่กระเบื้องออกมาเลย
โอ้ครับไล่ปูกระเบื้องล่าทาสีแล้วก็
เบื้องใส่หน้าต่าง พากันเฮ็ดอันนี้ล่ะลืมพากันนับเสาไว้มือเลขออกลืมไหม
ครับกำแพงนี่ติ
กำแพงพากันนับเสาไว้มือเลขออกลืมไหม
อืม
เฮ็ดแล้วแล้วเขาจึงซื้อแล้วพากันโซกันลืมลืมลืมไหม
ติโอ้เริ่มเสาหัว
เสาหัวนี่ไหมเสากำแพงแก้ว
เสากำแพงแก้ว โอ้เสาก็
32ต้น
32ต้น เอ้ายิ้
<laughs> เริ่มคิดว่า <laughs> พากันโซกันเว้ากัน
มมา เอายิ้มมาก็ได้เว้ากันอยู่เด้กับช่างเสยว่าเอ้า
ยังว่าล่ะ
เงินมาลงตัว30ตัวใดก็32 พอดีเออได้ก็ได้เว้ากันอยู่ดิ
32 เออนั่นแหละสุดก้อนนั่นน่ะงวดนี้ก็โอ้ยสนุก
ครับ <laughs>
แต่ว่าขั้นลักษณะนี้ฮะคิดที่แรกว่าบัดนี้อย่าลืมดอกบัวหั่นล่ะดอกบัว
โอ้ดอกบัวมีจักดอกครับบัดนี้
ทำเก่ากับเสาละ32คือกัน
อ้าวมันยังสิตามก้นมาอีกอยู่ติ
งานอีต่ำก้นมาอีกอยู่
ดอกมีดอกบัวพร้อมตั้งอยู่บนหัวเสาบ่ช่างเสย
งาน บนหัวเสาทุกต้นทุกต้นไปเลย
ทุกต้นเลยติ อืมครับเป็นกำแพงแก้วนะครับ สาบเสร็จแล้วนะครับเหลือแต่เก็บ เยี่ยมเจียมมุมแล้วนี่ก็ไอ้
ไล่กระเบื้องออกมาทาสีออกมาใส่แต่ต่างก็จบเลย
ครับโอ้ครับผม
ไล่บัดอันนี้แล้วก็จะไล่กระเบื้องออกมาเลยบัด
ครับผม
เบื้องเก็บสีออกมาพร้อมเลย
อืม
ขอแต่อันนี้แล้ว มันสาน้ำเห็ดไล่
ครับติดไล่หยังเนาะไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆแล้วก็ปูกระเบื้องก็ไปเรื่อยๆเนาะ
ออกแบบพิมพ์แบบหยัง
ครับอย่างสวยงามนะครับโดยบุญบารมีนะครับ ที่องค์ปู่ชีพขาวปู่ตาครับได้ พาลูกหลานเนาะครับได้เฮ็ดได้สร้างครับ ก็สร้างเสยแล้วครับ ดูแลอยู่ทางนี้ นะครับ ฝันละติสิให้สร้างเสยเป็นธุระไปจุดธูปอยู่หน้าขอโชค
น้ำปูรีบ่
2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งนะครับเด้อน้ำปูรี่ให้
อยู่ไส
นี่ครับ
มือแรงบ่
มื้อแรง2 ทุ่มครึ่งครับสร้าง
ให้ข่อยมาจุดเล่นบ่
ครับสร้างเสยไปจุดเลยครับ
มือแรง 2 ทุ่มครึ่ง
แมนครับ2 ทุ่มครึ่ง ครับ ผู้ใดไปกับสร้างเสยก็ให้สามัคคีกันมื้อแรง
อยู่นี่เห็นบ่
ครับผม ครับอยู่นี่แหละครับสร้างเสยไปจุดเลยเดี๋ยวแอดยิ้มสิตามตูดไปดอก มีกระไฟบ่
จุดเดี๋ยวนี้ผมจุด 2 ทุ่ม
จุบมื้อนี่แหละครับ ตอนนี้แหละแอดยิ้มสิขอ2 ทุ่มครึ่งให้ FC
ยิ้มมีแนวแปลกๆอยู่รถช่างเสยค่ะอย่าลืมบอก
ครับ
เดี๋ยวข่อยไป
<laughs> โอ้ย
FC นำ
จุดเลยเนาะ
ฮะ
ไปจุดเลยเนาะ
จุดเลยครับ จุดเลยครับ ครับมีแนวแปลกๆอยู่รถสร้างเสยนะครับเด้อ
ค่ะ <chuckles>
เอาเสียตัวอย่างนี้อย่างอยู่ปาก
คุณไปถ่ายภาพคุณมาจังชัดเด้อยิ้ม
ครับ ครับผม <laughs> ไก่เนาะครับ ไปไข่อยู่ในท้องรถสร้างเสยอยู่ ครับ
อ๋อมันก็คืออย่างนั้นเลย
เด้
มันไปซื้อมันก็ออกของตัว
โอ้ครับ ไก่ไปไข่อยู่ใต้ท้องรถสร้างเสยขี่ไปใส่น้ำกาไปน้ำเดี๋ยวยิ้มพาไปส่องเบิ่งเนาะครับไปเฮียนก็ไปน้ำไปตลาดก็ไปน้ำสิบ่พร้อมฟักพร้อมหมดแล้วว่าแม่นอยู่ในกระบะนี่อยู่ใต้ท้อง
ค่ะอยู่ใต้ท้องรถเนาะค่ะบ่แม่นอยู่ในกระบะเด้อค่ะไปไข่แล้วก็ไปอยู่ในหันเลยค่ะ
นะครับ ครับ ไก่หลวงปู่อยู่วัดพร้อมเด้อยู่วัดป่าบ้านเหมือนเด้
โอ้
ครับเป็นไก่ป่า
ก็สั่งเสว่าจักมื้อละอะยิ้ม
ว่ายจนมันแมบมันแมบแล้วเนาะ
ที่เขา โอ้ไปไข่จนแมบแล้วค่ะ
ครับแมบ
ซี่ค่ะ
สุดหนึ่งกับไข่สุดหนึ่งกับไข่เด้ ครับเอามาเห็นบ่ขึ้นมาจอดไว้ไข่อีกแล้ว
อืม
ครับมาจอดไว้ไข่อีกแล้วเดี๋ยวยิ้มมาซ้อมมันก็ได้ โอ้นั่นครับเห็นมาเนาะนั่นน่ะแตงโม อยู่หมองเลาะ
ค่ะก็สิเอาให้เบิ่งเทื่อละกล้องเนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่าทางทีมงานเราก็ค่ะ มันสิมีโชคบ่น้อว่าซั่นว่า
<laughs> ครับ
ค่ะก็ลองเบิ่งเนาะค่ะลองเบิ่งเนาะค่ะเดี๋ยวแตงโมให้เบิ่งทีละ
ครับขี่รถกับว่าบินออกนี่ครับไปฮอดบ้านก็ยังจอดอยู่เลยระยะบ้านจากทางเสยมานี่ก็ประมาณ
กล้องเนาะค่ะ
7-8 โลพุ่นนี่
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวครับจะยิ้มซองให้เบิ่งนะครับเด้อ เอาไฟซองให้ยิ้มนี่
ใส่ละยิ้ม
นี่ไตทอง
เดี๋ยวนะ เราบ่เห็นเนาะ
ดี
โอ้แม่เป็น
อย่ายิ้มซองเบิ่งครับ อยู่ด้านในเด้อครับเด้อเดี๋ยวเบิ่งเด้อ เห็นบ่ครับ FC
ค่ะบางท่านก็เพิ่งจะเข้ามาว่าแอดยิ้มเฮ็ดอีหยังว่าซั่นว่าก็คือก็จะส่องให้เบิ่งเนาะค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องแปลกๆค่ะได้ยินแต่ช่างเสยว่าไก่เนาะค่ะเข้าไปไข่อยู่ในท้องรถนี่จนบ่แล้วค่ะ
บ่ชุดหนึ่งเหรอครับมาไข่อีกนี่
มาไข่อีกโอ้
<laughs> บ่
ค่ะ
คันไข่ย่อยล้ออะไรก็บ่ว่าอย่างดี
แม่น
บ่เป็นเงินได้ว่าล้ออะไรมันเป็น
ไข่ทั้งคานเหล็ก
ไข่ทั้งขั้นเหล็กนะครับแต่ว่าขี่รถไปก็บ่ตกเด้
อืม
บ่ตกบ่หยัง
ค่ะ
ครับนะครับผม
ยามมื้อเช้าก่อนเราสิมามันก็ออกหากินเหงื่อ
แมบด้วยล่ะ ครับนะแมบด้วยนะครับ
ออกกินเหงื่อมันก็ขึ้นมาคือเก่า
<laughs> ครับ <laughs> ครับเกิดปาฏิหาริย์ได้อันนี้ไข่มาใหม่ที่สร้างเสยนี่
แม่น
ไข่ตัวนี้
มันไข่อยู่เรื่อยมันก็มาไข่อยู่เรื่อย
โอ้แต่ว่ามาจอดไข่เลย
อืม
ครับทะเบียนนี่เนาะครับเนาะทะเบียน ครับนี่ทะเบียนรถสร้างเสยนะครับเด้อ ให้โชคอยู่บ่เศร้าเด้นี่ ครับให้โชคอยู่บ่เศร้า
ไข่ว่ามันเห็นอยู่สองหน่วย เห็นอยู่สองหน่วย
โอ้
มันยังอยู่สองหน่วยมันหมอบอยู่หั่นมีเห็นเดี๋ยวนี้ยังอยู่สองหน่วย
มัน ยิ้มกับเงินด้วยกันไก่ยังไปไข่แมบอยู่ขั้นซี่ได้แล่นไปก็บ่แม่น ทางก็บ่แม่นทางดีเด้บัดนี้
ค่ะบ่มีการว่าไก่จะ โดดออกเนาะค่ะ
แม่นครับผมคันไข่อยู่รออะไรยิ้มก็สิบ่เงิดดอก
แม่นอยู่รออะไรมันเป็นตรงลงเนาะ
แม่นเป็นตรงลงครับ
อันนั้นมันละเรียบๆเนี่ย
เออ มันบ่ก็เลี้ยง
โอ้นั่นน่ะแตงโมเห็นแล้วค่ะเนาะค่ะ
บ่ก็เลี้ยงเอาโลด
ค่ะไก่ตัวลายๆเนาะค่ะ
มื้อแรก พอเราบ่รู้เราก็ว่านไก่มา
หมอบอยู่คันสี่รถของช่างเสยค่ะ
สิแล่นมาจี้ใส่หั่นเนาะเราก็ย่าง
โอ
ค่ะ เพราะว่ามัน
ยิงเอาแล้ว
้
ก็อยู่เลิกเนาะค่ะก็จั่งใดค่ะ FC ค่ะ
ครับ ตู้พ่อเห็นว่ามันไก่ป่าติ
ไก่เนาะค่ะ
เออเดี๋ยวนี้เราเซายิงแล้วเรารู้แล้วบอกเรามาเบิ่งกันเด้
หมอบอยู่คันสี่ของรถของช่างเสยเนาะค่ะให้ FC พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ เพราะว่าอยู่เลิกเนาะค่ะทางกล้องเฮาก็สิส่องเข้าไปบ่
เราก็สิงึดคือกันเด้เนาะ
แม่น
เห็นค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็เป็นเอาให้โชคเลยเนาะค่ะ เพราะว่าไก่ก็อยู่ข้างในค่ะส่องบ่ค่อยเห็นค่ะ
แม่น เออ
เอาเป็นทะเบียนเลยค่ะ
นึกสิเป็น80บ่ใครอยู่หม้องกลางๆ
เออ
ค่ะ
เออ ครับ80 90ครับ <laughs> ยิ้มก็เงิดคือกันเด้อนี่
ค่ะเราก็เสี่ยงโชค ค่ะกับทะเบียนของช่างเสยเนาะค่ะ แล้วก็รอฟังเนาะค่ะ ที่ช่างเสยค่ะ ฝันความฝันของช่างเสยพร้อมเนาะค่ะ
อยู่ได้จั่งใดติ
โอ้ มันเป็นแบบว่า หม้องอันนั้นเผา
ค่ะช่างเสยไปไสเนาะค่ะรถจอดไสไอ้ไก่ตัวนี้ก็ไปพร้อมเนาะค่ะ
มันมาไอ้มาใครมาบ่จากเทื่อละสร้างเสยนี่
บ่ได้เห็นนี่แหล้ว
ติ
บ่ได้เห็น
ไปเที่ยวไสก็ได้ไปไกลกว่าหมู่
อืม
บ่ได้เห็น ตัวเที่ยงเขาก็บ่ใครสังเกตเนาะ
อืม
อ้าวมันไก่มาแต่ไสมาอยู่นี่ไก่มันคือมาแต่วัดแท้เลยไปส่องเบิ่ง
ครับ
ก็ได้เห็นไข่สองหน่วยอยู่ใน
โอ้เลี้ยงเอาโลด อ๋อปู่เลี้ยงเอาโลดมันอยากไปอยู่นำ เลี้ยงในบ้าน
ถ้ามันอยู่หั่นก็สิปล่อยไปหั่นแหล้วคันมันฟักอยู่นี่มันออกก็สิปล่อย
ครับ
ค่ะงวดนี้มี
ไปนี่แหล้ว
ครับ
โตมัก
อยากไปอยู่นำ
คัก
ครับเป็นแนวทางมาแรงกันเลยเด้อหั่น
ค่ะ
ครับแนวทางค่ากับข้าวกับน้ำมาแรง
ค่ะ
โอ้สร้างเสยสิมาทำงานถาลูกน้องเพราะว่าช่วงนี้นาบุญเด้
มาปาดลายมาเขียนแบบถ่าเขียน
เขียนแบบถา
ลายขนกลายหยังถ่า
โอ้แกะลายแกะหยังถามาเบิ่งทางนี้งามๆชัดเจนสวยงามเลย
บัดนี้ก็เฮ็ดเป็นซุ้มเป็นช่อใส่ลายแล้วก็
เห็นอยู่จ้า อ๋อค่ะค่ะ
รัดกันเป็นผาซ้อนอสวรรค์พู้นแหล้วเนาะ
จัดเลย89งวดนี้มาคักสาธุค่ะ คุณกัญญนัทแคปเปอร์ค่ะ
ครับมันก็บังเอิญอยู่เด้ตามที่จริงสร้างเสยเพิ่นสิหยุดงาน2มื้อแล้วแตงโม
ค่ะ
ครับเพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ดไอ้นั่นให้พ่อตาเพิ่น
ค่ะ
ครับกับลูกน้องเนาะครับ
ค่ะกลับมาพ้อกันโดยบังเอิญเลยล่ะค่ะ
มาพ้อกันโดยบังเอิญยิ้มก็เดามาหาสร้างเสยคือกัน
ค่ะ
โดยบ่ได้นัดหมายกันเลยติ
วันที่บ่ได้ บ่ได้นัดหมาย
ค่ะ
สร้างหยังยิ้มก็บ่ได้ถามกันเมื่อคืนก็บ่เห็นกันเด้
เออบ่ได้
ครับเพราะว่ายิ้มไปล้อมน้ำมักจับโยนหน้ามาแล้วก็ มากินข้าวแลงแล้วก็แล้วเลยนะก็นอนเลย
ค่ะก็เป็นเรื่องบังเอิญตลอดเนาะค่ะแต่เขาแต่ว่าแนวทางอยู่กับช่างเสยยามใดค่ะ
ครับ
จะได้มาเฮ็ดคลิปช่างเสยตลอดและแอดยิ้ม
บ่อันทางขี่จากนี่ไปบ้านเพิ่นน่ะนะบ่แม่นทางง่ายๆหรือว่ามัน เป็นหม้อกระทะคืออันนั้นคันไอ้หยังเกาะ
ค่ะ ไอ้หลุมขนมครกยิ้ม <chuckles> ค่ะ
ว่าหลุมขนมครกนี่ ยังไปได้เสยอยู่เนาะ
ค่ะ
<laughs>
ไอ้
หลุมว่าหลุมขนมครกติ
ครับ
ค่ะ
ไปเฮ้ย เป็นตะฟงลงออกเด้เนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับเป็นบรรยากาศเดี๋ยวพาไปเบิ่งเลขธูปที่ช่างเสยจุดให้เนาะ
ค่ะช่วงนี้ช่างเสยก็จุดธูปเนาะค่ะขอโชคจากปูลี่ให้ FC พร้อมค่ะ
แม่น ครับ
มาพ้อซื่อๆบ่นั่นค่ะช่างเสยมีโชคให้พร้อมค่ะ
แม่นมีแนวทาง
พร้อมทั้งค่ะมีพร้อมทั้งความฝันพร้อมไอ้ช่างเสยฝันบางได้ยิ้มเพราะว่าบางเที่ยบางท่านไอ้ FC เพิ่งเข้ามาค่ะยิ้ม
โอ้ฝันว่าเห็นแมงมันที่ช่างเสย
แม่นได้ไปเก็บแมงมัน
ไปเก็บ
ค่ะ
ไปเก็บเอาแมงมันได้เป็นคู่อุ่นแล้ว
แมงมัน ได้เป็นคู่ได้หลายหลายว่าซั่นว่า
ป๊าด เป็นกระคุค่ะ
คู่อุ่นอ่ะเก็บ ไปเลี้ยวไปใช้กับพ่อไปให้กองจิ้มกุ้มจิ้มกินทั้งเก็บทั้งหอบเอาเนาะ
อืม
ครับแล้วก็ยิ้มก็ได้ถามช่างเสยว่างวดนี้มักตัวใด
ค่ะ
ครับช่างเสยว่ามักตัวใดก็ครับ
511 กับ53
511กับ 53 511
อืมงวดนี้เนาะค่ะ511 กับ53
นี่
กับ 53
เพราะว่าฝันว่าได้เก็บแมงมันเป็นกระคุเลย
ครับผม511กับ53ท่านช่างเสยว่า
สุดก่อนลงไปภาคกลาง ฝันว่าเขาเอาง่ามาให้สองง่าไหม
โอ้ครับ
ง่ามาให้สองง่า ง่ามาให้สองง่าบัดนี้ก็โอ้ยเคยก็สุดนั่นก็เคยก็ทุ่มนึงๆนะซื้อยายไปได้ที่ลอตเตอรี่มีใส่เอาว่า
เออ
ช่วงนั้นออกอีเหลีย
ครับ
ค่ะ
กับอัน เขาจักจันมาให้สุดก่อนกับสองโตคือกันที่เป็นแม่งสุดนั้นก็ออกทั้งนึงคือกัน
โอ้ก็ซื้อ11 ไงติ
ค่ะ
แต่ว่าสุด ก้อนๆหันก็ว่ามันได้อยู่นึงๆอยู่นี่ก็ว่ามันได้อยู่
โอ้ครับคันฝันเกี่ยวกับแมงนี่11 สิมา
แม่น บัดนี้แม่งมันบ่เคยฝันลักษณะแบบนี้จักเที่ย
ครับ ครับกับบ่แน่นะครับ
แต่ว่าคันมันช่วงไปเฮ็ดนาคอยู่ไสเนาะอยู่วัด วัด ย่างบึงคืออิหยังหัวบึงหัวบึง
โอ้ ครับ
หัวบึง ไปเฮ็ดนาคให้เขาเจ้านาคน้อยดอก
ครับผม
เขาเจ้าเขียนให้สุดนั้น932
อืม
เจ้าของก็ค่าเฮ็ดงานเนาะ
ครับ
ให้เมียซื้อเขาซื้อมา300กว่าบาทได้แสนอยู่
โอ
<laughs> สุดนั้นก็ได้
้ ให้เกยุกิซื้อให้
เออ
โอ
ให้เขาซื้อ
้ กระแสนแตก
แสนได้ช่วงนั้นก็ได้หมด300กว่าบาท
เอ อวัด 300กว่าบาท
เลข 3 ตัวกับ2 ตัวถึง
สาธุสาธุ
ครับ
วัดทั้งบนทั้งล่าง
เออโชคไผโชคมันเนาะ
แม่น
ครับบัดนี้มามื้อนี้งวดนี้มาฝันเห็นแมงได้แมงไปเก็บแมงได้เต็มคุเต็มถัง
แม่น แม่นแต่ว่าคันคิวข่อยฝันข่อยจะฝันหลังจากเลขออกข่อยจะฝันโลด
ครับอันนี้คือต่องวดเล่นบ่
หา ฮะ
อันนี้คือต่อฝันต่องวดเล่นบ่
แม่นแม่นบัดนานี่แล้วโลดบ่ฝันบ่หยังบัดนี้คนมาถามอย่าลืมเด้มันด่วนเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
มาถามมันลืมแล้วข่อยมันลืมเด้
ครับอย่าลืมนะครับเด้อ FC
ค่ะก็คืองวดคือว่า32แหละมายิ้มที่ว่าเสา32น่ะ
ครับ เสา32 บังเอิญมาไล่ลง32ยิ้มก็ลืมเหมือนกันเห็น
ก็ลืมค่ะ
เคยได้บอกกับยิ้มอยู่สุดก่อนนั่น
ค่ะ
แต่ว่าลงไว้อยู่ลงในนั้นไว้อยู่
ได้บอกอยู่นำกันอยู่เด้
ได้เว้ากันครับเว้าอยู่หม่องหอปุรีนั่นล่ะว่าเสา
32 เด้อ 232
บังเอิญมา 32ต้นพอดี
ค่ะ
โดนลืม
ช่างเสย ก็ลืมยิ้มก็ลืม
ค่ะ
ครับ ครับนี่แหละครับคืองวดนี่แหละอย่าลืมเด้อ FC หยิบไว้
ค่ะค่ะหยิบไว้เลยค่ะจั่งสิบ่ลืมเนาะค่ะ
แมนไปหยิบลอตเตอรี่ไว้511กับ 53ว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
สร้างเสยเพิ่นว่าคันเพิ่นฝันเห็นได้แมงได้ของนี่เลขสิมัก มาเป่ามาตอง
ค่ะ
ครับก็คือสร้างเสยยิ้มก็เลยถามว่าคันฝันลักษณะนี้มันสิมาตัวใด11ว่าซั่นว่าเพิ่นเคยได้โชคย้อน 11เนาะ
อืมค่ะ11
เคยแสนแตกย้อน11 ครับขอขอบคุณสร้างเสยอะไรครับสิไปเบิ่งเลขธูป
ค่ะ
ครับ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 
ก่อนครับผม
ค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับ
ับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับช่วงนี้มันกระแดดนะครับไทยโดนก็บ่ได้ครับนี่
ฝนมี
บรรยากาศครับผมบรรยากาศ
โอ้ประกาศไม่กี่ง่ายบ่เนาะไปนำมื้อนี้
<laughs> น้ำแตงโมมีบ่ ปากกาไม่กี่ อันนี้ไงเห็นบ่ ครับพระมหาเจดีย์นะครับ กำแพงแก้ว ครับองค์พญานาค องค์พญานาค ยิ้มให้สร้างเสยนะครับมาจุดธูปขอโชคปูรี ธูปเสียงไทายนะครับยิ้มผ้าถามเบิ่งว่า จุดธูปได้ธูปตัวใด ครับโอ้หุ่น มาแล้วแตงโมเอ้ย
ค่ะแต่ว่า FC เราก็อย่าลืมนะคะมื้อนี้มาหอปุรีได้ยิน
แมน
ค่ะ
มาชุดนั้น970เต็ม9 907ได้เนาะชุดนั้นเนาะ
ค่ะสามตัวแต่ค่ะมาตัวดังค่ะ
สามตัวแตก มาเบิ่งชุดนี้ครับมาสองตัวแล้ว ตัวหนึ่งว่าตัวความ <laughs> เดี๋ยว มารุ่นตัวที่สามเนาะครับปูสิชัดๆเด้อปูเด้อ
ค่ะจังไดก็ขอบคุญขอบคุณเนาะค่ะ FC ที่ยังกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะเพราะว่าแอดยิมหรือว่าแตงโมน้องไอจะลงคลิปใดค่ะ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็ยังกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทาง ทีมงานหรือว่าทางช่องเฮาตลอดค่ะ
ครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่า
แล้วก็ ค่ะ เอาค่ะ ตัวหยังเนาะวันนี้ค่ะ FC เฮาค่ะพี่นี่พิจารณาเอาเด้อค่ะ
ขออนุญาตตะปูเด้อลูกหลานขออนุญาต ครับเบิ่งกันนะครับเด้อ เห็นบ่
ค่ะตั้งจิตอธิษฐานขอโชคขอพรเนาะค่ะ จากปุรีเฮาค่ะมื้อนี้
ครับ
ค่ะช่วงนี้กำลังตั้งกล้องให้ FC เบิ่ง
สาธุสาธุครับผม
เลขธูปเนาะค่ะกล้องอาจจะบ่นิ่งปานใดค่ะ
FC เห็นตัวใดครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ทั้งช่องขอแนวทางนะครับให้ FC นะครับ ผู้ใดสิไปมื้อแรง สองทุ่มครึ่งไก่สามัคคีกันเด้อ
ค่ะอยากไปตะเวนก็ได้เด้อยิ้ม
ครับเพราะว่าร้าน
อยากไป
ตำลาวตำลาวเนาะครับมันมีร้านเดียวครับต้องสามัคคีกัน
ค่ะ
ครับร้านก็ร้านน้อยซ้ำเด้บ่แม่นร้านใหญ่เด้
<laughs>
ครับเป็นร้านน้อย ครับบ่แม่นร้านใหญ่ ลาดใหญ่ก็คือมืออื่นแมันบ่แตงโม
ค่ะได้สามตัวแล้วบ่ยิ้ม
ครับสามตัวมาแล้วนะครับเด้อ
ค่ะ
โอ้ตัวแรกตัวใดเนาะ FC เบิ่งซอยกันเด้อ ครับผม ตัวแรกเป็นตัวใด
ค่ะปูเฮาเล่นลีลาจักหน่อยค่ะ
ครับแต่ว่าหนึ่งชัดเจนนะแตงโม หนึ่งชัดเจนดีครับ ตัวที่สองว่ามันเป็นเลขสาม แต่ว่าตัวแรกนี่เบิ่งบอกเลย ครับอ่ะ กำลังไหมลงอย่างเร็วเลย13แตงโม แต่ตัวที่แรกเป็น ตัวใดบุยิ้มกับเบิ่งบ่ออกคือกัน FC ของ SI เห็นบ่ ครับ ครับสาธุสาธุนำกันนะครับเด้อ ครับ สาธุสาธุ
คันได้เลขธูปแล้วก็อย่าลืมบ้านเลขที่ของปุรีเฮาเด้อค่ะ
นะครับ จะได้ยิ้มให้เบิ่งครับ บ้านเลขที่970นะครับเด้อเพราะว่าเมื่อมื้อนี้มาบ้านเลขที่ปุรีเด้ ครับบ้านเลขที่970
ค่ะบางเทื่อบางทีเนาะค่ะกล้องเฮาค่ะ หลายโตแน่ค่ะ ภาพจะสั่นๆแน่เนาะค่ะ ภาพจะบ่นิ่งเนาะค่ะ ทางทีมงานเฮาก็กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะ FC ทุกๆท่านทุกๆคนค่ะ
นี่ครับเดี๋ยวชัดให้ชัดๆครับผม ครับแป๊บเดียวครับนี่นะครับFC เบิ่งซอยกันครับเห็นตัวใด กับตัวแรกมีเบิ่งบ่รู้เรื่องดอก แต่ว่าตัวสองเป็น13เห็นบ่แตงโม แตงโมเห็นเป็นตัวใดตัวแรก นี่ครับ ครับ113บ่ ครับ FC กับพี่ใจหน้านะครับเนาะ
ค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณ
เพราะว่าธูปบ่ค่อยชัดเจนปานใดค่ะยิ้ม
ครับบ่ค่อยชัดเจนครับผม
ค่ะก็ให้
อันนี้
FC เฮาเบิ่งแล้วก็ให้พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
ครับ
ว่า เอ้าสามตัวยิ้ม
ตัวที่สองตัวที่สามเป็นสามครับ
ค่ะเดี๋ยวจะให้เบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะ เป็นสามค่ะ เป็นอาจจะเป็นเนาะค่ะเป็นค่ะ31หรือว่า13 14 34จังซี่ก็ได้ FC เฮาพินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะ
ครับผม
ตัวข้างบนให้ FC ค่ะ ก็พินิจพิจารณาเอาว่าจะเป็นตัวใดเนาะค่ะเป็นงอๆค่ะ
ครับเป็นงอ
งอๆแงงๆ
ครับอันนี้ก็เป็น บ้านเลขที่ปูรี่นะครับหลังเก่าหลังใหม่บ้านเลขที่หลังเดียวกันนะครับเด้อ ครับอ่ะพื้นกระเบื้อง
970
ครับ970นะครับพื้นกระเบื้องกับปูเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ครับกระเบื้องอยู่ศาลหอปูรี่เนาะ ครับเหลือแต่กำแพงแก้วครับผมขอขอบคุณขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับว่าจะเป็นความฝันของช่างเสยนะครับความฝันของช่างเสยก็คือเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้แมงมันไปเก็บแมงมันนะครับอยู่บ้านเพิ่น ครับ ได้เต็มกระคุเลยว่าซั่นเพิ่นฝันว่าคันเพิ่นฝันว่าจั่งซี้ครับเพิ่นว่าเลขสิมาตอง ยิ้มก็เลยถามว่าคันฝันจั่งซี้เคยได้โชคเป็นเลขตัวใดเพิ่นว่า511กับ53ว่าซั่นอันนี้เป็นแนวทางของช่างเสยแล้วก็มีปาฏิหาริย์คือไก่นะครับไปไข่อยู่ใต้ท้องรถของช่างเสยนะครับไก่อยู่ทางวัดนี่ล่ะเพิ่นมาจอดเฮ็ดงานครับมันก็แมบแล้วล่ะแมบแล้วนะครับขี่ไปบ้านนะครับระยะทาง5-6 7โลนี่ครับก็บ่บินลงบ่บินออกไปฮอดบ้านก็ยังบ่บินลงอยู่นะครับไข่ไปไข่ใส่คันซี่รถยิ้มก็เงิดคือกันนะครับเนาะยิ้มก็เงิดคือกัน ไข่ไปไข่ใส่ คันซี่รถครับผมอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นความฝันของช่างเสยหรือว่าเลขธูปอยู่หอปูรี่นะครับหรือว่าบ้านเลขที่ปูรี่970ครับสุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับแอดยิ้มก็ขอกราบสวัสดี FC ทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้แอดยิ้มกราบขอสวัสดีครับ